สวัสดีครับสวนองุ่นภูพิชชาครับ เช้าวันนี้ในวันที่ 26 พฤศจิกายนนะฮะ โดยบรรยากาศช่วงนี้อากาศใน ภาคใต้นะครับ ก็ยังมีฝนอยู่ในช่วงที่ฝนกำลังตก ทุกวันนะครับ ตกหนักเลยทีเดียวนะครับ ดูจากสภาพของ ท้องฟ้าตอนนี้นะฮะก็ มีฝนตกอยู่ตลอดทั้งวันนะครับ บริเวณสวนตอนนี้ก็ เต็มไปด้วยน้ำ นะฮะ บริเวณหน้า แปลงองุ่นนะครับ ก็ปรับ เตรียมพื้นที่ไว้สำหรับ ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้นะครับ ก็ไม่สามารถปลูกได้ เนื่องจากว่า ตอนนี้ฝนตกหนัก แล้วทำให้ ต้นไม้เล็กๆเนี่ยต้นดอกไม้อะไรต่างๆพวกนี้ตายได้ ก็เลยยังไม่กล้าที่จะ เอามาลงในแปลงนะครับ ก็ เพียงแค่ได้เพาะไว้ในถาดสำหรับ ชำต้น กล้านะครับ ส่วนบรรยากาศวันนี้ แล้วก็คาดว่า หลังจากนี้ก็ยังมีฝนหนัก นะครับ เพราะฉะนั้นการทำองุ่นในช่วงที่ ฝนหนัก ก็เป็นปัญหาสำหรับการทำองุ่นใน ภาคใต้มาโดยตลอด สำหรับท่านที่ทำองุ่นในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ สามารถที่จะ เรียนรู้ปรับเปลี่ยนวิธีจาก คลิปที่ผมนำเสนอนะครับ วันนี้มาดู องุ่นในช่วง ที่ กำลังออกช่อดอกนะครับ ในโรงเรือนว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ตัดแต่งมา 26 วันนะครับ ก็คือ ตัดแต่งเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ได้ฉีด พ่นจิบเบอเรลลิน สำหรับการยืดช่อไปแล้ว สองรอบนะครับสำหรับ Beauty Seedless ช่อดอกก็ยาวประมาณ 10 เซนนะครับ 10 เซนหรือ 10 เซนกว่าๆ อันนี้ก็เป็นช่อรุ่นแรกๆนะครับเป็นช่อดอกที่ออกมารุ่นแรกๆนะครับถ้าในช่วงหน้าฝน อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ อันนี้ก็อีกประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งก็จะบานนะครับ ก็คือบิวตี้จะบานที่30กว่าวัน ตอนนี้ตังดินไม่ได้ให้น้ำเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ ฝนตกอากาศปิด นะครับแล้วก็มี น้ำ มีความชื้นในดินจากบริเวณด้านข้างของโรงเรือน ก็ไม่ได้ให้น้ำ องุ่นในชุดนี้มา นานแล้วครับประมาณร่วม10กว่าวันแล้ว ก็อยู่ในช่วงที่ต้องระวังนะครับ เพราะองุ่นก็มีโอกาสได้รับความเสียหาย เยอะมากในช่วงหน้าฝนนะครับ ทั้งโรครา แล้วก็ทั้งปริมาณจำนวนความชื้นในดิน ที่มีค่อนข้างสูง ทำให้องุ่นของเรามีปัญหาทั้งใบและดอกนะ อันนี้ก็มาถ่ายให้ดูในช่วงที่องุ่น กำลังออกช่อดอกนะครับแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ช่วงที่ ประมาณว่าเราสามารถควบคุมได้อยู่นะครับเพราะว่า เราทำองุ่นในโรงเรือนเพราะฉะนั้นโรงเรือนเนี่ยสามารถที่จะช่วย ป้องกันได้หลายๆอย่างนะครับ การทำองุ่นในโรงเรือนสำหรับมือใหม่เนี่ยถือว่า จำเป็นนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะต้องมีโรงเรือนนะครับ มีหลายๆท่านสงสัยเรื่อง องุ่นแตกรากนะครับดูรากขององุ่นที่แตกออกมา ตามบริเวณตาตามบริเวณข้อที่เรา ตัดแต่งกิ่งนะครับจะมีรากอากาศออกมา ซึ่ง ราก พวกนี้นะฮะ จะเกิดขึ้น ในช่วงที่อากาศมีความชื้นสูง จะทำให้รากพวกนี้แตกออกมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเป็นในหน้าแล้ง ก็จะมีน้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นหน้าฝนแบบนี้รากอากาศจะแตกออกมาค่อนข้างเยอะ นะครับแต่ว่า สักพักหนึ่งเมื่อสภาพอากาศที่มีร้อนขึ้นมีแดด มีความร้อนมากขึ้นเนี่ยรากพวกนี้ก็จะเหี่ยวนะครับแล้วก็จะหยุดไป นะครับอันนี้เป็นตัวบอกให้เราว่าให้เรารู้ว่า โรงเรือนของเรา องุ่นของเรา ได้รับความชื้นมากนะครับทำให้องุ่น แตกรากออกมาตามข้อตามตาตามข้อที่เราตัดนะครับตามข้อส่วนใหญ่ก็จะ แตกมาพร้อมกับ ตา ไม่ใช่มาพร้อมกันหลักมาที่หลังรากมาทีหลังแต่ตำแหน่งเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณ ใกล้ๆกับจุดที่เราตัดตอนที่เราปลูกกิ่งนะครับ โดยเฉพาะบิวตี้เนี่ยจะแตกเยอะกว่าสายพันธุ์อื่นเยอะกว่าแบล็คโอปอนะครับ อันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับไม่มีอะไร มากมายนะครับไม่ได้ มีอะไรที่สลับซับซ้อนมากมายสำหรับคลิปนี้นะฮะ มาให้ดูบรรยากาศหน้าฝนแล้วก็ดูในช่วงที่ดอกกำลังใกล้จะบาน อันนี้นะครับมาเจอ รังหนอนนะครับที่ ฟักตัวแล้วเป็นตัวอ่อนนะครับถ้าเจอแบบนี้ต้องกำจัดนะครับ ถ้าหากว่าเราปล่อยไว้อีกประมาณ 2-3 วันนะครับก็จะแพร่ขยายออกไปเต็มพื้นที่เลยในบริเวณใกล้เคียงที่ รังเขาอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดเขาแต่ เนิ่นๆถ้าเราเจอเขาแบบนี้ก็สามารถที่จะ จัดการได้เลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับสำหรับสายพันธุ์แบล็คโอปอ จะมีปัญหา เรื่องน้ำเรื่องความชื้นค่อนข้างจะเยอะกว่าบิวตี้นะครับก็แสดงอาการออกมาทางใบ นะฮะ ดูลักษณะของใบที่มีปัญหา จะเป็นใบลักษณะแบบนี้ใบแก่นะครับ สีจะออกเหลืองๆนะครับ มีไหม้บางจุด นะครับอันเนี้ยเป็นลักษณะอาการที่แสดง ให้เรารู้ว่าองุ่นยังได้รับน้ำในปริมาณที่เยอะเกินกว่าที่องุ่น ต้องการนะครับก็เลยแสดงอาการออกมาแบบนี้ แบล็คโอปอนะครับยากสำหรับการทำในช่วงหน้าฝน เพราะว่าแบล็คโอปอ มีความอ่อนไหวต่อ ความชื้นต่อปริมาณน้ำในดินค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้น ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ในช่วงหน้าฝนก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ อันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับการทำองุ่นใน ในภาคใต้นะครับ เพราะว่าภาคใต้เนี่ยหน้าฝนจะอยู่ในเดือนตุลาพฤศจิกาที่หนักๆนะฮะแล้วก็จะไปถึงธันวา ด้วย แต่ว่าเราต้องการที่จะให้องุ่นของเราสุกในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพราะว่าเราทำสวนองุ่น ในแนวทางของ การท่องเที่ยวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นปีใหม่ก็จะเป็นช่วงที่มี หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะอยากจะมาเที่ยวสวนองุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นเราจะต้องมีองุ่นให้เขาดู ขายผลผลิตในช่วงนั้น แต่ปัญหา ฝน นะครับฤดูหน้าฝนของภาคใต้เนี่ยจะชิดกับปีใหม่จน สร้างปัญหากับเราในการทำดอกองุ่นนะฮะ ซึ่ง วิธีการ แก้ปัญหาเหล่านี้เราก็จะต้อง เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการทำองุ่น ในช่วงหน้าฝนนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายสำหรับองุ่นหน้าฝน สำหรับผมก็มองว่ามีสายพันธุ์ที่ตอบสนองดีในช่วงหน้าฝนก็คือบิวตี้นี่แหละนะครับ ความเสียหายจะเกิดขึ้นน้อยน้อยกว่าแบล็กโอปอนะครับหรือสายพันธุ์อื่นๆซึ่งผมไม่มีความรู้มากมายสำหรับสายพันธุ์ใหม่ๆสายพันธุ์อื่นๆนะครับ สำหรับสายพันธุ์ที่ปลูกอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นบิวตี้แบล็กโอปอเป็นหลัก นะครับ อันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับเล่า ให้ฟังถึงปัญหาของการทำองุ่นในหน้าฝน ว่าปัญหาที่เราเจอจะมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ